คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายของเนชั่นคัดข่าวมาเล่านะครับคุณผู้ชมตอนนี้หลายคนเนี่ยกักตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมฮะบางคนเคยออกกำลังกายที่ยิมแต่ว่าพอมาอยู่บ้านไม่มีเครื่องออกกำลังกายก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะออกกำลังกายยังไงในวันนี้นะครับเรามีตัวช่วยเรื่องการออกกำลังกายมาแก้ปัญหาเหล่านี้นะฮะแล้วก็มีกูรูด้านออกกำลังกายเนี่ยมาให้คำแนะนำด้วยนะครับมาพูดคุยกันกับพี่ลูกศรธัญญาดาอยู่ในรายการกับเราแล้วนะครับตอนนี้สวัสดีครับพี่ลูกศร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะสวัส
โอ้
ะ
ดีค่ะ
โหหุ่นนี่แบบว่าดี
นี่
ดีมากเ
มาก
ยิ่งแก่ต้องยิ่งฟิตคุณน้องค่ะ
ลย
อ้อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่อยากจะแนะนำสิ่งนี้จริงๆ พี่แนะนำตั้งแต่สมัยก่อนโควิดแล้ว
ค่ะ
อืม
ว่าทุกคนควรต้องออกกำลังกาย แต่คราวนี้ปัญหาคือต้องเดินทางออกไปข้างนอก หลาย
ใช่
ค่ะ
คน
ครับ
จุกลัวทั้งฝุ่นใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
และยิ่งมาโควิดอีก แต่เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยพี่พูดจริง ๆ เลยนะจากใจว่าสามารถแทนยิมเครื่องใหญ่ๆอะค่ะ ในยิมได้เลยแล้วประโยชน์ของเขาเนี่ยหลากหลายมาก
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยพี่อยากจะเล่าให้ฟังและอยากให้ทุกคนได้ลองใช้
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นใครควรใช้ จะบอกว่าคนมีปัญหารูปร่างเนี่ยนะคะหลักๆ
ครับ
เลยมันไม่มีอะไรวุ่นวายมีอยู่
เออ
สาม อย่างแค่นั้นเอง
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ คือสัดส่วนเกิน เคยเห็นไหมบางคนเนี่ยแขนเล็กขาเล็ก แต่คุณขาซ่อนอยู่ข้างในอยู่ที่พุง
<laughs>
อ๋
บ้าง
เออมีมี
อยู่ตรงนี้หนอกนี่บ้าง
อซ่อนรูปซ่อนรูป
เออ
ใช่บางคนเนี่ยแบบย้วยเลยค่ะ
อ้วนเป็นบางส่วนงี้
อุ๊ย
อ้วนเป็นบางส่วนคนเป็นปัญหานี้เยอะมากนะ
ใช่ไหมฮะเออ ครับ
ค่ะ
แล้วจะบอกคนอ้วนบางส่วนหรือสัดส่วนเกินเนี่ยแก้ยากมาก
นั่นน่ะ
อืม
อันนี้อันที่หนึ่ง
สิ ค่ะ
คนอ้วนแบบที่สองคือระบบเผาผลาญพัง คุณน้องต้องลองแก่กันดู
ครับ
ลองแก่
แล้วจะเข้าใจไอ้ที่เขาบอกว่าเดินผ่านก็อ้วน ดมก็อ้
ค่ะ
<laughs>
วนกินอะไรก็มันเป็นจริงๆ
เออ
คือ
เออ
ค่ะ
พี่เนี่ยปีนี้อายุห้าสิบสอง
ครับ
รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจากที่เคยทานเท่านี้มันอ้วนง่ายขึ้นมาก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่น้ำหนักเกินคนอ้วนนะคะ ต้องระวังและใช้วิธีเดียวกับพี่ได้ผลจริงๆ คนอ้วนแบบที่สาม
ค่ะ
ครับ
คือไม่ได้อ้วนมาก แต่นิ่มเหลวไปหมด
อ๋อ
เคยเคย
อ๋อ
ไม่มี
จับไหม
เคยเหมือนกัน
กล้ามเนื้อ
เออเคยจับคุณป้าคุณแม่หรือใครผู้ใหญ่
เออ เออมันจะย้วยๆใช่ไหม
ย้วยติด ย้วยติดมือมาเลย
แบบเออย้วยแล้วแบบเอ๊ะ
เออ
ทำไมยังหนีบเงี้ยแขนแขนวัยวัยวัยเพื่อนพี่นะ
<chuckles> ค่ะ
ทุกคนจะกางกันอย่างนี้หมด
ค่ะ
ไม่มีใครกล้าหนีบนี้แล้ว
ไม่ได้
เป็นแผ่น
เดี๋ยวมันมาปริ้นออกมาใช่ไหมฮะ
พี่จะบอกว่าตั้งใจฟังเลยนะคะวันนี้พี่มีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ที่ช่วยได้และตัวนี้มาแรงและฮิตมากๆรบกวนคุณ
ครับ
หนู
น้องส่งให้หน่อย เบามากแต่จะบอกว่าฉายาเขาคืออะไรรู้ไหม
สิ่งนี้เหรอคะคุณมีลูก
สิ่ง
เดี๋ยวพี่ลูก
ศร
นี้
ศร
ฉายาเขาเนี่ยนะคือยิมเคลื่อนที่
เพราะว่า
พกไปได้หมดเลยเหรอฮะ
ใช่แล้วเพราะอะไรรู้ไหม
อา
อ๋อ
คะ เพราะเล่นแทนเครื่องออกกำลังกายใหญ่ ๆ ได้เกือบทุกเครื่อง
ครับ
เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดูง่าย ๆ ก่อนเลยนะ
หนูให้ตัวแทนพี่ณภัทร
อ่ะ
อ่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมสาธิตกับพี่ลูก
<laughs> ส่งมอบก่อน
จริงๆเนี่ย
ศรด้วย
ผู้หญิงก็เล่นได้อยู่ในชุดอะไรก็เล่นได้จริงๆ
ค่ะ อ๋อเห
ครับ
อยู่ในชุดไหนสมมุติเรานั่งทำงานอยู่ในออฟฟิศ
รอ ส้นสูง
อืม
เรานั่งขายของอยู่หน้าร้าน ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชุดนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งเก้าอี้ยังออกได้เลย
ค่ะ อ๋อ
เราก็ใช้แต่ส่วนบนจับอย่างนี้ยกขึ้นมาพาดไปด้านหลังแล้วดึงออกให้ตึง ดึงออกให้ตึง
อ๋ออย่างงี้ใช่ไหมครับ?
นี่อันนี้ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนตรงนี้ดึงออกไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เสร็จปุ๊บนะคะ ใช้กล้ามเนื้อบริเวณทรวงอกนะคะ ส่วนที่ปลิ้นๆของเราจะได้มาลายหายไป
อ
อา
บีบเข้ามาอย่างนี้ค่ะ
ืม
เห็นไหมเหมือนเครื่องออก butterfly ในยิมไหมคะ
เออๆใช่ มันมีแรงดึงนะ
เนี่ยแต่คุณน้องจะให้แรงขึ้นต้องให้ข้อศอกตึงแต่ถ้าบางคนไม่ไหว
ตึงอย่างงี้เลยอา
ค่ะ
สมมุติเราให้คุณแม่เราเล่นผู้ใหญ่เล่นให้เขางอ พองอปั๊บก็จะเบาเห็นไหมคะ
อืม
อ๋อ
ก็จะเป็น beginner แต่พอเราเล่นจนกล้ามเนื้อเราพัฒนา
ค่ะ
ครับ
เราจะรู้สึกเลยว่าเราแข็งแรงขึ้น
ยืดออก
ก็ยืด
ยืดให้ตึง
ไป
ออก
เล่นได้ทุกระดับชั้นเลย
เล่นได้ทุกระดับเลยอะสมมติใครไม่มีลูก weight อะลูก
อา
ค่ะ
ดัมเบล
ค่ะ
ครับ
อยากเล่นดัมเบลอุ้ยง่ายมาก เหยียบเข้าไปอย่างนี้
ใช้น้ำหนักตัวเรานี่แหละ
เหยียบใช้น้ำหนักตัวเราถ่วงเอาไว้มีสี่ขาเหยียบไว้สองขา
นี่
ค่ะ
ครับ
เสร็จดึงขึ้นอย่างนี้ค่ะ
ฮึบ
นี่โดน biceps เต็มๆโดนเต็มๆใครรู้สึกว่า
ว้าว
เออ
กลัวซื้อไปแล้วแบบเฮ้ยยังไม่แข็งแรงเหมือนพี่ลูกศร
ครับ อา
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
เล่นแบบเบาๆได้ ย่อลง เห็นไหมเบาเลย
อ๋อ มันก็จะผ่อน
ตึงน้อยลง
ใช่ค่ะเอาใครอยากเล่นท่าไหล่
แรง
อา
shoulder press ที่ในเครื่องในยิมก็มี
ค่ะ
ครับ
ย่อลงลึกๆ จะได้เบาๆนะคะ
ฮึบ
แล้วดันขึ้นอย่างนี้
อืม
ได้ไหมเห็นไหมหนักไหมหนักไหมอ่ะลองทำอีกทีนึง
อ๋อได้ ๆหนัก <chuckles> หนัก
ยกลงอ่ะขึ้นฮึบ
ฮึบ
เออ
อืม
นะเห็นไหมคะ
หนักๆ มันเหมือนกับออกในยิมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออ
ใครอยากได้ต้นแขนด้านหลัง
ครับ
ไปด้านหลังอย่างนี้อ่ะคราว
ไป อ
โอ๊ย มันได้หลาย
นี้
า
ท่ามากเลยพี่ลูกศร
นอกจากอันนี้เนี่ยเป็นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ยังมีประโยชน์อีกอย่างอย่างที่พี่บอกเล่น cardio
ยังไงเอ่ย
คาร์ดีโอเหรอครับ?
ค่ะก่อน
เดี๋ยว cardio มันต้องออกไปวิ่งไปปั่นจักรยาน อะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอเต้นแอโรบิก
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างงี้เปล่า?
ใช้ FitNow เล่น cardio ได้ใครอ้วน
อา
เฮ้ย
จัดๆหนักๆ อยาก burn เร็วๆ แบบโควิดจบปั๊บออกมาพริ้งแบบเปลี่ยน
ค่ะ สวยง
อา
หุ่นงี้นะทำได้จริงๆ
าม
เดี๋ยวพี่ทำให้ดูแต่ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตบอกเบอร์โทรไว้ก่อนเพราะว่าโปรนี้เนี่ยหมดเร็วจริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าแถมเยอะมากเดี๋ยวจะบอกให้ว่าแถมอะไรนะคะ
ครับ
ค่ะ
จดเบอร์อันนี้เอาไว้ก่อนที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 นะคะ เพราะหลังโปรนี้จบแล้วเขาให้เวลาแค่สิบ สิบห้า สายเท่านั้น
อา
ศูนย์ สอง นะคะ สาม ศูนย์ ห้า แปด หก หก หก
ค่ะ
ออกกำลังกายแล้วก็ต้องมือไวกันนิดนึงด้วยเวลาหมุน
เออรีบโทร
<chuckles>
โทรศัพท์
มารีบโทรมา
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวโทรมาสั่งซื้อกันได้ แต่เดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนว่า
ค่ะ
ทำไมทุกคนทุกบ้านควรมี
คาร์ดีโอ
อืม
สมมุติว่าถ้าคุณไม่ใช่คนแก่คือตัวนี้จะบอกว่าเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ
ครับ
คนแก่แค่ไหนก็เล่นได้คุณแม่พี่อายุ เก้าสิบสอง ก็เล่นได้เพราะไม่มีแรงกระแทก
อุ๊ยได้เหรอ?
อ๋
อ๋อ
สำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อเพราะว่าคนแก่เขาจะมีปัญหาเรื่องไขข้อต่างๆ
ใช่ค่ะ พี่จะบอกเลยว่าการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญนะคะคนที่อยากหุ่นดีเนี่ยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญ
ครับ
เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยคือเตาในการเผาผลาญพลังงาน
อืม
ค่ะ
คุณจะผอมได้จริงคุณต้องมีกล้ามเนื้อนะคะ หุ่นก็จะ firm กระชับไม่ปลิ้นไม่ย้อย แล้วก็ไม่มี
อา
ครับ
ส่วนเกินอ่ะคราวนี้เรามาเล่น cardio กัน
อา ยังไงครับ?
เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่จะเล่นแต่ละท่าเนี่ยสี่ถึงแปด
ดูๆ
แปดครั้ง เ
ครับ
ค่ะ
พื่อให้คุณน้องตามทันนะคะ คนดูทางบ้านเนี่ยลองดูแล้วก็จำท่าไว้แล้วขยับตามพี่ก็ได้
อืม
โดยยังไม่ต้องมี FitNow ก็ได้
ค่ะ
ลองเล่นดูว่าท่าไม่ยากเลยแต่ burn ได้จริงๆอ่ะเรามาเริ่มกันนะคะ
ไป
ครับ
ไปจากเริ่มก้าวแตะก่อนนะคะก้าวแตะ
เลย
สอง
อ้อ
สาม
เหมือนแอโรบิกเบา
สี่
ๆ
อ
ห้า
อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
า
หก เจ็ดคราวนี้เราจะผสมแขนเข้าไปดึง biceps ขึ้นมาค่ะ สาม
ห้า
ห้า
หก
เจ็ด คราวนี้เปลี่ยนเป็นคว่ำมือ คว่ำมืออย่างนี้เราจะได้ไหล่นะคะสี่
อ๋อ
ห้า หก ต่อไปเราจะเปลี่ยนท่าเป็นก้าวแตะนะคะก้าวแตะผ่อนฟิตนาวไว้ก่อนนะคะ สาม ห้า เจ็ด ใช้มือผสมดึง สอง สาม คว่ำมือ ห้า หก เราจะเพิ่มความหนักด้วยการกระโดดแอนหนึ่ง
โอ้ โฮ
ห้า ใช้มือ หนึ่ง
อันนี้คือได้ทุกส่วนจริง
สาม
ๆ เลยนะคุณผู้ชม
ห้า
นี่ที่ผมไม่พูดเพราะว่าเหนื่อยอยู่เนี่ย
ปกติ เหนื่อยใช่ไหม?
อ้าว คราวนี้ double jump ค่ะ
เออ
Double jump ก็ได้
double jump
ฮึบ ฮึบ
ห้า คราวนี้ใช้มือผสมนะคะ
เชียร์
ใช้มือผสมใช้ข้างเดียวสลับกับขาที่เตะ
โอ้โฮ
ต่อไปผ่อนก่อนนะคะ พักก่อนก้าวแตะ
พักก่อน พักก่อน
เดี๋ยวจะแถมให้ดูอีกท่าหนึ่งนะคะ ท่านี้ง่ายมากเลย คือเราจะไปด้านข้าง
ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะคะ ก้าวข้าง แตะก้าว
อ๋อ
ก้าวหลัง
เหมือนแอโรบิกนิด
ก้าวหลัง
ๆ เนาะ
แล้วเสร็จปั๊บกระโดดรวบจังหวะสุดท้าย
ฮึบ
รวบ
ฮึบ
รวบ คราวนี้ใช้ฟิตนาวดึง
ฮึบ อ๋อ ได้แขนด้วย
เออ
ดึง
ผมสู้พี่ลูกศรไม่ไหวแล้วฮะเออมันได้
อะไรอย่าสู้ อย่าแพ้คนห้าสิบ
มันได้กำลังจริงๆนะ
คือต้องออกกำลังบ่อยๆ แล้วร่างกายจะแข็งแรง
เออ
เพราะว่าหัวใจเราเต้นเร็วมาก
เดี๋ยวนะคะ
ใช่ไหมคะ?
นี่คือได้บริหารหัวใจเลย
ครับ
ค่ะ
มันเหนื่อยจริง คือหลายคนเนี่ยดูถูกว่าฟิตนาวเล่น cardio
อืม
เส้นแค่นี้ทำอะไรได้
อืม
ทำให้ดูแล้วเล่นได้
ทำได้จริง
เหนื่อยจริง
จริงๆ
ทำได้
ฮะ
แล้วสนุกมากในหัวใจเต้นแล้วเผาผลาญได้จริง
จริง
ๆนะคะ
ค่ะ
เออ
คือใครที่ซื้อนี้ไปแล้วจะกลัวกังวลว่าแบบเอ๊ะ จะเล่นเนี่ยพี่ลูกศรจำท่าไม่ได้ลืมหมดแล้ว
ทำยัง
อืม
เลอะเลือนหมดแล้ว
ไงดี?
เขามีตัวนี้แถมให้ขออนุญาตโชว์นิดนึง
ค่ะ
ตัวแผ่น ดี วี ดี ค่ะ
ตัวนี้เลย
ฝากคุณน้องหยิบนิดนึงนะคะในนี้
อ๋อ เป็นท่าการออกกำลังกายเหรอคะ?
ใช้แล้วค่ะ
ครับ
รีบเตรียมจดเบอร์ไว้นะ เพราะตัวนี้เขาแถมให้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็น ดี วี ดี Class Cardio
ค่ะ
อืม
ที่มีแบบ beginner คือเล่นง่ายๆ
ครับ
เบาๆ ก่อนเลย สามสิบ นาที หรือถ้าคุณเริ่มเล่นเป็นแล้วกลัวเบื่อ เขามีท่า Advanced ด้วย เพราะฉะนั้นในแผ่นเดียวกันเนี่ยมี สอง step เลยนะคะ สามสิบ นาที รับรองว่าเล่นแล้ว burn burn เด็ดเด็ดสุดๆ
ค่ะ
ไปเลยคราวนี้ใครอยากได้เนี่ยราคาแพงไหม
นี่ ครับ
พี่บอกเลยนะหลายคนคิดเยอะมากตอนนี้เจอพี่นะ
เออ
พี่สอนซื้อดีไม่ซื้อดีเล่นได้จริงไหมมันเหนื่อยจริงไหมพี่บอกแม่พี่
ค่ะ
เก้าสิบสอง ยังเล่นได้ ถ้าคุณซื้อไปเล่นไม่ได้นี่
เออ
พี่ไม่รู้จะพูดภาษาคนยังไงนะไม่ต้องกลัวดีกว่าคิดอย่างเดียวคิดอย่างเดียวไม่มีวันผอมไม่มีวันหุ่นดีนะคะ
เออ ค่ะ ถูกต้อง
ครับ
คราวนี้ราคาเท่าไหร่ไปเล่นยิมเครื่องใหญ่ๆในยิมตัวหนึ่งเป็นหมื่นเลย
ใช่
บางตัวที่แบบว่า
ใช่
advance หน่อยเป็นแสน
ค่าสมัครรายเดือนก็แพงเหลือ
อืม
ตัวนี้เท่าไหร่รู้ไหมคะ
เกินเท่าไรเอ่ย?
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เฮ้ยถูก
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ใช่
แล้วไม่ไม่จำกัดว่าคุณเล่นแค่เดือนเดียวเหมือนเวลาไปยิมด้วยนะ
มัน ไม่ต้อง
เล่นได้ทุกวันไม่ใช่เล่นได้ทุกวัน
เออ
เล่นได้ทุกคนในบ้านพี่เอาให้ลูกสาวพี่เล่น
ค่ะ
ครับ
เอาให้คุณแม่พี่เล่น เอาให้เพื่อนพี่มาบ้านเล่น เส้นเดียวเล่นได้หมดทุกคน
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
แต่ยังไม่หมดค่ะวันนี้จดเบอร์ไว้ก่อนเลย
ครับ
ศูนย์ สองสาม
ค่ะ
ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ด้วยนะคะ ถ้าโทรเข้ามาอย่างที่บอกคือ สิบห้า สายแรกเท่านั้น แถมอีก สอง กล่องฟรีค่ะ คือสองเซตแบบนี้
ว้าว
เท่ากับคุณได้ สาม เซตเป็นโปรผอมยกแก๊งนะคะ
อ๋อ
ในนี้อย่างที่บอกจะมีคู่มือ คู่มือตัวนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
สามารถเปิดและเล่นตามได้เลยว่าคุณอยากลดสัดส่วนตัวไหนที่เกิน
ครับ
ตรงไหนของคุณมีปัญหาเนี่ยเขาจะบอกหมดเลยค่ะว่า อันนี้ ต้นแขนอวบใช่ไหมเล่นท่านี้นะคะ
อืม
อันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรไขมันใต้รักแร้เล่นท่านี้นะคะ
ค่ะ
ดี วี ดี ตัวนี้อย่างที่บอกเนี่ยให้ สาม แผ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ไปคุ้มสุดๆในราคาเดิม
ค่ะ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าให้แค่ สิบห้า สายเท่านั้นนะคะ
ว้า
โทรที่ ศูนย์สอง
ว
สาม ศูนย์ ห้า แปด หกหก
ค่ะ
หก ค่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ ใครที่อยากจะหุ่นดีอย่างที่พี่ลูกศรบอกนะฮะ คิดอย่างเดียวคุณไม่มีวันที่จะสวยขึ้นมาแล้วหุ่นดีแบบนี้แน่
ค่ะ แน่นอน วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ลูกศรมาก ๆ เลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ เรา สาม คนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ